มากินหยังจ้ะ กินบักม่วงกับบักนัด หรือเขาเรียกว่าสับปะรดนะคะ นี่เฮ็ดแบบ ชึบ อันนี้พริกเกลือ อันนี้พริกปลาร้า น้ำพริกมีสองอย่าง ม่วงแก้ว เฮิมๆ แซ่บแซ่บ เปรี้ยวกำลังดี อันนี้บักนัด สับปะรดนะ บักนัด เปรี้ยวนิดเดียว ต้องหวานหวาน แซ่บ แซ่บจุง แซ่บจุงเบย อร่อย กินบักม่วง อันนี้หวาน อันนี้เปรี้ยว ตัดกันคักขนาด ได้อรรถรสสองรสชาติ กลมกล่อมลงตัวกำลังดี รักเพื่อนๆ นะคะ ใครผ่านไปผ่านมา กดติดตามให้หน่อยนะคะ อยากมีเพื่อน กดใจให้ด้วยนะคะ เลิฟๆ